vivo V60 ครั้งนี้จัดเต็มกับกล้อง ZEISS 50 ล้านพิกเซลถึง 3 ตัว อันนี้รวมกล้องเซลฟี่ด้วยนะ พร้อม ZEISS Multifocal Portrait ถ่ายภาพคนสนุกขึ้น ตั้งแต่ระยะเลนส์ 23 มิลลิเมตรไปจนถึง 100 มิลลิเมตร และโหมดกล้องฟิล์มครับ ใครได้ลองเนี่ยเพลินแน่นอน เสิร์ฟช็อตสวยๆ วายดีมากๆ และกล้องเซลฟี่ความละเอียดสูง มุมมองกว้าง ถ่ายกับเพื่อนก็ได้ หรืออยากจะถ่าย close up ก็ยังคมกริบเพราะมี auto focus สบายดีนะครับ พัดดรอยแซนครับ มากับ vivo V60 ที่เขาบอกว่าจะมาเปลี่ยนวงการถ่ายภาพ Portrait บนสมาร์ทโฟนนะครับ การที่มีเลนส์ ZEISS telephoto มาเสริมเนี่ยจะช่วยให้เรื่องของระยะและก็มิติการถ่ายภาพ Portrait ดีขึ้นแค่ไหนครับ เดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมกันนะครับ พร้อมกับรีวิวความสามารถฟังก์ชันฟีเจอร์ ให้ทุกคนได้เห็นว่ารุ่นนี้น่าสนใจตรงไหนบ้าง จุดเด่นของ vivo V60 นะครับ ครั้งนี้จะไม่พูดถึงตัวของ ZEISS Logo ก็ไม่ได้ เพราะทั้งตัวกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล Sony IMX 766 รูรับแสง 1.88 นะครับ และตัว ZEISS Super Telephoto 50 ล้านพิกเซล ก็ใช้เป็น Sony IMX 882 Optical Zoom 3 เท่านะครับ แล้วก็สามารถทำ Hyper Zoom ได้สูงสุด 100 เท่า จัดมาทั้งกันสั่น OIS แล้วก็รับแสง f 2.65 ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกับที่อยู่ใน vivo X 200 FE สายถ่ายภาพคนงานนี้น่าจะเพลินกับตัวของ ZEISS Multifocal Portrait นะครับ ที่ทาง V60 เนี่ยเขา preset ให้เรียบร้อยครับ ดูจากหน้าจอนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ระยะ 23 มิลลิเมตรครับ Landscape Portrait หรือขยับใกล้เข้ามาอีกหน่อยนะครับ Narrative Portrait ที่ระยะประมาณ 35 มิลลิเมตรและ Classic Portrait ระยะ 50 มิลครับ ถ่ายแบบครึ่งตัวหรือว่าประมาณแบบช่วงหน้าอกไปก็กำลังดี เช่นเดียวกับระยะ 85 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนใครอยากถ่าย close up ก็มีระยะ 100 มิลลิเมตรมาให้ด้วย ซึ่งทุกระยะจากที่ลองมานะครับ ทั้งการแยก object แยกวัตถุนะครับ ทั้งแบบแล้วก็ฉากหลังเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ การเก็บพวกเส้นผมไรผมนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆ ทั้งเรื่องของความคมชัดของภาพ แล้วก็โทนสีเนี่ยมาในสไตล์ของ ZEISS เลย ส่วนตัวกล้อง Ultra Wide เนี่ยอันนี้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ในตอนที่แสงดีหน่อยครับก็ถือว่าถ่ายได้สวยระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่พอแสงน้อยๆก็อาจจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ครับแม้ว่าตัวซอฟต์แวร์เนี่ยจะมาช่วยในการจัดการเรื่องของ noise ต่างๆ ก็จริง แต่ว่าเรื่องของความคมชัด และก็รายละเอียดเนี่ยพิกเซลมันยังไม่ถึง เห็นว่าทั้งตัวกล้องหลักแล้วก็ telephoto นะครับทำได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับตัวของ V60 เช่นเดียวกับสไตล์ของ bokeh นะครับที่มีเลือกปรับเปลี่ยนใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Biota B-Speed Sona พวกนี้นะครับคือสามารถเลือกปรับเปลี่ยน อยากให้ตัว bokeh ละลายเป็นลักษณะไหนครับเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมเป็น6แฉกก็เลือกปรับได้ พูดถึงโทนสีหรือว่าแนวภาพในสไตล์กล้องฟิล์มแล้วนะครับ จริงๆ มันมีโหมดหนึ่งของ vivo ที่ผมติดใจแล้วก็ชอบมาตั้งแต่รุ่นก่อนๆแล้วนะครับ ก็คือโหมดกล้องฟิล์มนี่แหละ ถ่ายง่าย ถ่ายสนุกครับ แล้วก็มีพวกโทนสีฟิลเตอร์ให้ปรับเพียบเลย Mood and Tone ภาพคือมีความคลาสสิกนะครับ ทั้งเท่ทั้งเก๋นะครับ แต่โหมดนี้ ไม่รู้ทำไม vivo ต้องเอาไปแอบไปซ่อนให้เข้าถึงหรือว่าไปเปิดใช้งานค่อนข้างยากนิดนึงเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดดูจากหน้าจอของโหมดกล้องนะครับ อันเนี้ยโหมด Portrait โหมดกลางคืนการถ่ายวิดีโอครับ ไอ้ตัวโหมดกล้องฟิล์มเนี่ยมันไม่มีทางเข้าเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กลับมาที่โหมดภาพถ่ายแบบปกติครับ ถึงจะมี option ให้เลื่อนปัดหน้าจอขึ้นมา เข้าสู่โหมดกล้องฟิล์ม แม้แต่นี่ครับในส่วนของโหมดเพิ่มเติม ก็ไม่ได้มีโหมดกล้องฟิล์มให้เข้าด้วย เพราะทางเข้าเนี่ยลับมากครับเนี่ยต้องเป็นโหมดภาพถ่ายและปัดขึ้นเนี่ยครับจะเป็นทางเข้าโหมดกล้องฟิล์มนะครับสไตล์ของภาพนะครับเลือกปรับเปลี่ยนได้อยากให้มีเฟรมเหมือนกับพวกภาพโพลารอยด์นะครับก็ทำได้ มีโทนสีให้เลือกใช้งานนะครับเพียบเลย นี่ขนาดแสงในสตูดิโอนะครับยังสามารถปรับเปลี่ยน mood and tone ของภาพได้แบบนี้เลยครับเรียกว่าจัดเรื่องของสีสันโทนของฟิลเตอร์มาได้ดีมากๆ และในส่วนของเฟรมนะครับหรือภาพในสไตล์ที่มีกรอบเหมือนกับพวกกล้องโพลารอยด์น่ะ รอบนี้ครับใน V60 มีการไป collab กับทาง Pop Mart นะครับ เห็นลายและ character แบบนี้ครับ แฟน Pop Mart น่าจะรู้จักกันดี นี่คือซิก้าครับ นอกจากเฟรมที่มีเลือกถึง 4 แบบครับในโหมดกล้องฟิล์มแล้วนะครับ ยังมีการ collab นะครับตัว Box Set กับทาง Pop Mart แล้วก็ซิก้าด้วย ในกล่องครับมีกล่องจุ่มมีเคสของ V60 สติกเกอร์ กระเป๋าของตกแต่งและ gift card ส่วนสายคอนนะครับ บางทีเข้าไปแล้วอยากจะได้กล้องที่ซูมได้ไกลหน่อย เพื่อถ่ายศิลปินบนเวทีชัดๆ อันนี้จะอยู่ในโหมดกล้องครับ เข้าไปที่ส่วนของตัวฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็เลื่อนไป แล้วก็เลือกไปที่ Stage Style แล้วก็สามารถจะใช้ตัวกล้องหลักนะครับในการซูมนะครับบอกว่าระยะประมาณ 10 เท่าเนี่ยกำลังดีครับ ด้วยความที่มันอยู่ในโหมดภาพถ่ายนะครับ เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันก็ซูมได้ไกลเกินกว่า 10 เท่านี่นา ไปถึง 20 ไปถึง 30 หรือดันไปถึง 100 ก็ได้นะครับ แต่นี้อย่างที่บอกครับว่าระยะที่ถ่ายออกมาแล้วสวยคมชัดเหมาะกับการถ่ายบนเวทีเนี่ยคือประมาณ 10 เท่า ขึ้นชื่อว่าเป็น V Series นะครับเรื่องของการถ่ายภาพในที่แสงน้อยหรือเวลากลางคืนเนี่ย ไม่ต้องกังวลกันเลยครับ กับตัวของ Aura Light Portrait อัปเกรดพัฒนามาต่อเนื่องหลายรุ่นนะครับ ยังคงสว่างจ้านะครับ แต่มองตรงๆนะมันแสบตามากๆ แต่รับรองเลยว่าถ้าเปิดแล้วถ่ายมานะครับ ครั้งนี้ขอบเขตแสงมันกว้างขึ้น พอกดชัตเตอร์ไปแล้ว ภาพมันดูนุ่มดูนวลขึ้น ไม่ได้เป็นแสงแข็งเหมือนพวก LED flash แน่นอน แถมครั้งนี้มี AI 3D Studio Lighting มาด้วยนะครับ ช่วยการถ่ายภาพเวลากลางคืนเนี่ย แสงสีดีขึ้นนะครับ เหมือนมีคนมาช่วยจัดไฟเลย และฟีเจอร์ AI ที่หลายๆ คนชื่นชอบนะครับ ถ่ายแล้วก็มาแชร์กันในกลุ่มบ่อยๆ AI 4 Season ครับ ถ่ายสี่ฤดู อันนี้ก็มีให้เล่นกันสนุกๆ แน่นอนครับ แต่มี trick นิดหน่อยแล้วกันเผื่อบางคนแบบเอาไปถ่ายแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย บางทีเหมือนกับข้างหลังไม่ค่อยเปลี่ยนเลยดูไม่ค่อยเนียนครับ ถ้าใช้โหมดนี้นะครับ พยายามหาฉากหลังที่ไม่ค่อยมีคนนะครับ แต่มีพวกต้นไม้ท้องฟ้ามีพวก landscape อันนี้ได้ พอถ่ายมาแล้วนะครับ AI มันเปลี่ยนให้ดูเนียนกว่า แบบที่มีคนหรือมีอะไรที่มันรกๆในฉากหลัง และก็ยังมี AI Magic Move ครับ เอามาแต่งภาพได้ ถ้าเกิดถ่ายมาแล้วรู้สึกสัดส่วนภาพไม่ค่อยดี ไม่ค่อยลงตัว อยากจะย้ายตำแหน่ง หรือว่าย้ายของก็ทำได้ ทำงานร่วมกับ AI Erase นะครับ สามารถลบของลบคนที่ไม่ต้องการออกไปจากภาพได้ หรือจะเป็น AI Reflection Erase นะครับ บางครั้งถ่ายผ่านถ่ายติดกระจก แล้วมีเงาสะท้อน ก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้มาช่วยลบเงาสะท้อนออกได้ และก็ไม่ได้มีแค่ AI ในการแต่งภาพนะครับ เพราะ V60 เนี่ยรองรับ AI อย่าง Google Gemini นะครับ กดปุ่มด้านข้างเรียกคุยเรียกสอบถามข้อมูลได้เลย มีระบบ AI ช่วยคัดกรองสายมิจฉาชีพ หรือว่าเบอร์ที่เป็นสแปม แล้วก็มี AI Live Caption นะครับเผื่อบางครั้งไม่สะดวกเปิดเสียงนะครับ ก็เปิด Live Caption อ่านเอาบนหน้าจอได้ ส่วนงานวิดีโอนะครับ vivo V60 รองรับการถ่าย 4K 30 เฟรมครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ใครที่เห็นว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันกล้องหลังนี่เยอะมากๆครับกลัวว่าถ้าเกิดใช้เป็นกล้องหน้าถ่ายเซลฟี่แล้วจะได้ไม่เท่ากัน อันนี้ไม่ต้องกังวลครับ เพราะครั้งนี้กล้องหน้าก็ผ่านมาตรฐานของ ZEISS 50 ล้านพิกเซลด้วยนะครับ ก็เลยสามารถใช้พวกฟีเจอร์ต่างๆ อย่างเช่นการเปิดโหมด Beauty หรือแม้แต่พวก ZEISS Bokeh นะครับกับการถ่ายเซลฟี่ได้ด้วย มีแม้กระทั่งฟิล์ม CC ครับ เรียกว่าฟีเจอร์อะไรที่โหมด Portrait ของกล้องหลังทำได้นะ ตัวกล้องหน้าเซลฟี่ทำได้เหมือนกันแถมระยะของตัวเลนส์นะครับยังกว้างมากๆ สามารถถ่ายเซลฟี่กลุ่มได้สบายๆครับที่ระยะ 0.8 ส่วนใครกลัวว่าถ้ามันกว้างแบบนี้ เวลาถ่ายเซลฟี่แบบ close up หน้าจะไม่ชัดหรือเปล่า อันนี้เขามี auto focus มาให้ครับ คุณจะ close up แค่ไหนก็เซลฟี่ชัด มาถึงเรื่องของสเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับ รุ่นนี้ได้จอ 6.7 นิ้วนะครับ มีความโค้งเล็กน้อยเป็น Quad Curve Display นะครับ เรื่องของสีสันความคมชัดไม่ต้องเป็นห่วงครับ ความละเอียดเป็น Full HD Plus refresh rate สูงสุดคือ 120 Hz โดยสามารถเร่งความสว่างสูงสุดแบบ HDR ได้ถึง 5,000 nit มาพร้อมตัวกระจก Diamond Shield นะครับที่อยู่ภายใต้ฟิล์มกันรอยที่เขาแปะมาให้ รอบนี้เห็นว่าทนเรื่องของการกระแทกการตกหล่นได้มากขึ้นกว่าเดิม และยังผ่านมาตรฐานทนน้ำทนฝุ่น IP68 และก็ IP69 ด้วยนะครับ ฝุ่นไม่เข้า ส่วนเรื่องของการโดนน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำหกใส่ฝน ทนได้แม้แต่ทั้งการจมไปในน้ำประมาณ 1 เมตร 30 นาที ตามการทดสอบ ซึ่งถ้าเกิดใครไปเผลอทำตกทำหล่นหรือว่าโดนน้ำนะครับ ก็สามารถเปิดฟีเจอร์ไล่น้ำช่วยดันน้ำออกมาจากลำโพงแล้วก็ช่องต่างๆ ได้ ส่วนเรื่องของชิปเซตนะครับ ความเร็วแรงรุ่นนี้ได้เป็น Snapdragon 7 Gen 4 ถ้าเกิดพูดถึงประสิทธิภาพนะครับ จากผลการทดสอบที่เรา test AnTuTu Benchmark มาทำไปได้ 1 ล้านคะแนน ส่วนคะแนน Geekbench นะครับ Single Core 1,258 Multi Core 3,609 การทดสอบด้านกราฟิกนะครับ Wildlife Extreme Stress Test นะครับทำคะแนน Best Loop ไป 1,812 และก็มีค่าความเสถียรนะครับ stability อยู่ที่ 99.1% ถือว่านิ่งมากๆ ซึ่งตรงนี้นะครับมีเรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับ VC Cooling ที่ใหญ่ขึ้น โดยจากการทดสอบเนี่ยเขา test มาแล้วว่าสามารถช่วยระบายความร้อนเครื่องให้เย็นลงได้มากสุดถึง 12 องศาทีเดียว พร้อมกับเซ็นเซอร์รอบตัวเครื่องนะครับเพื่อตรวจจับเรื่องของอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ส่วนความลื่นไหลและความเร็วในการใช้งานนะครับ vivo V60 เนี่ยมาพร้อมกับ RAM 12 GB สามารถเปิด Extended RAM เพิ่มได้ 12 GB นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานแอปพลิเคชันสลับไปมาระหว่างแอประหว่างเกมเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะมีการแบบปิดตัวลงไปหรือว่า reload ใหม่นะครับ อันนี้คือสามารถเปิดแอปหลาย ๆ ตัวได้พร้อม ๆ กัน และยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่จุก ๆ นะครับ กับเทคโนโลยีใหม่ BlueVolt Silicon Anode Gen 3 นะครับ ความจุ 6,500 มิลลิแอมป์ครับ ใช้งานได้ทะลุวันสบาย ๆ ครับ ประหยัดแบตมาก และรองรับระบบ Flash Charge นะครับ ชาร์จไวสูงสุดถึง 90 วัตต์ ซึ่งตัวอะแดปเตอร์เองก็แถมมาให้ในกล่องด้วย ความจุแบตเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ก็ดีไซน์ตัวเครื่องออกมาให้มีขนาดอยู่แค่ 7.53 มิลลิเมตรเท่านั้น ส่วนน้ำหนักก็อยู่ที่ 192 กรัม โดยครั้งนี้ครับ vivo V60 มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเล็งสีนี้กันอยู่ อันนี้เรียกว่าสี Berry Purple นะครับ เอาจริงก็ตอนแรกนึกว่าจะออกแนวแบบชมพูหน่อยๆครับ แต่ของจริงมันดูม่วงมากกว่าออกโทนแดงๆ หรือว่าชมพูชมพู ส่วนใครชอบโทนสว่างครับ อันนี้จะเป็นสี Summer Blue นะครับ ออกฟ้าฟ้าๆถ้าโดนแสงก็จะออกเป็นโทนขาวๆ มุกๆ และก็จะมีสี Mist Gray นะครับ ที่เป็นสีเทาดำออกแนวคลาสสิก เรียกได้ว่า vivo V60 นะครับทำออกมาต่อยอดตลาดในกลุ่มสมาร์ทโฟน Portrait แล้วก็สานต่อความสำเร็จจาก V Series รุ่นก่อนๆครับ โดยเฉพาะการเติมตัวของเลนส์ telephoto ไซส์ 50 ล้านพิกเซลเข้าไปเนี่ยทำให้การถ่ายภาพ Portrait ทั้งในระยะซูมหรือว่า close up ทำได้ดีขึ้นมากนะครับ จะมีก็แค่ตัวกล้อง Ultra Wide ที่ให้ความละเอียดมันน้อยไปนิดนึง และการเสริมกล้องหน้าเซลฟี่ 50 ล้านพิกเซล ที่ใส่ฟีเจอร์ของ ZEISS มาให้แบบครบ ๆ เลยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนนะครับที่ตอบโจทย์สำหรับสายถ่ายภาพและการใช้งานทั่วไป เรียกว่าได้ทั้งเรื่องของชุดกล้องสเปค แล้วก็ฟังก์ชันที่ดีมากๆครับ แล้วก็แบตที่อึดด้วยเมื่อเทียบกับสมาร์ทโฟนในช่วงราคาเดียวกัน vivo V60 นะครับเริ่มต้นที่ 15,999 บาท มาพร้อมแรม 12 หน่วยความจำ 256 ใครกลัวใช้ไม่พอครับ ไปจัดตัว 512 ได้ ราคา 17,999 บาท ใครตัดสินใจเลือกสีเครื่องไหนได้แล้วครับมาเม้นบอกกันด้วย หรือใครมีคำถามตรงไหนอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกับ V60 นะครับ ก็มาคอมเมนต์สอบถามกันได้ วันนี้ผมพัดร็อกทีมรอยแซนนะครับ ลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ